สวัสดีค่ะปูเป้ KRK Property นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ห้างซีคอนค่ะ เป็นห้างที่อยู่ใกล้คอนโดสองคอนโดที่ขายนะคะ อันนี้ราคาคอนโดประมาณ ห้าแสนนะคะ มันมีด้วยเหรอคอนโดที่ใกล้ห้างแบบนี้นะคะ แล้วก็นะคะมันอยู่ตรง บี ที เอส บางจากนี่เอง แล้วก็อยู่ตรงแถวหน้ารามคำแหงหรือว่าบางนานี่เองนะคะ จะมาให้ดูห้างนี้นะคะ ก็จะมีการจัดการแสดงอยู่ข้างล่างนะคะ นี่ก็จะมีดนตรีแล้วก็จะมี จะมีอะไรอะที่เป็นขายพวกอาหารนะคะ อาหารเยอะมากด้วยนะคะ เนี่ย ก็จะมีร้านอาหารต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีจะมีพวกนะนะ มีชุดพื้นเมืองด้วยค่ะ อันนี้ชุดพื้นเมืองนะคะ ลูกค้าสามารถใช้ใช้ไออะไรนะคนละครึ่งหรือว่าเราเที่ยวด้วยกันได้นะคะ อันนี้ค่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ผ้ามัดย้อมอะไรพวกนี้ค่ะอันนี้ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ เดี๋ยวขอใส่แมสก่อน อันนี้นะคะ ราคานะคะ ก็ราคาประมาณร้อยสองร้อยก็สามารถซื้อได้แล้วนะคะ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวให้มาดู นี่ค่ะ สวยมากนะคะ นี่สวยมากนี่ อันนี้ห้าสิบเก้าเองนะคะห้าสิบเก้าร้อยหนึ่งก็มีนะคะร้อยสองร้อยสามร้อยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เค เอฟ ซี นะคะ แล้วก็จะเป็นสเวนเว่นโรบินสันค่ะ มีเยอะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะคะ ข้างในว่าเขาขายอะไรยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าต่างๆนะคะ Hello everyone, I'm at Srinakarin, and then uh, if you would like to buy condominium lower than one million baht, if your budget is about one million, you can buy two room of me because I have the condominium that the price is a half million, about five hundred thousand baht, and then it's near Seacon Square, two place, one more in uh, B T S Bangchak, right, and one more in uh, Ramkhamhaeng. Okay. <coughs> แล้วก็นะคะ จะบอกว่ามีคอนโดถ้าลูกค้ามี budget หนึ่งล้าน ลูกค้าสามารถซื้อได้สองห้องเลยนะคะ ก็จะเป็นห้องดิฉันเองนะคะ ถ้าสนใจก็โทรมาเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์ เดี๋ยวมาให้มาดูตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะมีการจัดแสดงงานต่างๆ แล้วก็จะมีร้านอาหาร เป็นอาหารเป็นซุ้มๆอะค่ะ เยอะมากเลย แล้วเขาก็ทำกันสดๆใหม่ๆด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกข้าวซอยนะคะ เป็นขนมจีนค่ะ ขนมจีน อะไรพวกนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกงานสานต่างๆนะคะ เป็นจักสานอะไรพวกนี้ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะมี อันนี้จะเป็นเครื่องเงินนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นเครื่องเงินพวกนี้ค่ะ มีเครื่องเงินชุดพื้นเมืองนะคะ ชุดพื้นเมืองชุดมัดย้อมก็มีนะคะ นี่ค่ะ ไม่รู้จะหมุนยังไงนะ เพราะว่าเยอะมากเลยนะคะ คนเยอะมากเลยนะคะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ขายน้ำพริกนะคะ อันนี้ขายของหวานนะคะ ก็จะมีซุ้มแบบนี้ค่ะ Right now and the oh, uh, this way is show like a น้ำพริก you know and this is like Thai dessert. You see how how she cook the dessert that she cook right now, and then and then you can do like this.
อุดหนุนนะจ๊ะ
Yeah, like this. Yeah, and uh, แล้วก็มาดูตรงนี้ค่ะ คนเยอะมากเดี๋ยวจะให้ดูมุมกว้างนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ชั้น น่าจะชั้นอะไรนะ ชั้นอะไรนะ เดี๋ยวนะ จะได้มาถูก ชั้น G นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ชั้น G นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นนะคะ วันนี้มันมีขายไส้กรอกอีสานด้วยนะคะ อันนี้ค่ะ มีมีไส้กรอกอีสานแล้วก็มีข้าวแตนด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราปิดแมสก่อนนะคะ นี่นะคะ นี่มีขายเสื้อผ้านะคะ สามารถใช้เราชนะหรือว่าคนละครึ่งได้นะคะ ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้นะคะ อันนี้ก็ขายอาหารเยอะมากเป็นซุ้มๆนะคะ น่าอร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วก็จะเดี๋ยวจะซื้อกลับบ้านไปด้วยนะคะ อันนี้ก็ใกล้ บี ที เอส บางจากแล้วก็ใกล้ ใกล้อยู่ตรงแถวรามสองด้วยนะคะ ก็จะเป็นห้างที่ใหญ่มากแล้วก็ขายอะไรเยอะแยะค่ะ แล้วก็จะมีการจัดแสดงสินค้าต่างๆค่ะ ข้างล่างด้วยนะคะ ก็ขายอาหารเยอะมากเลย อันนี้เหมือนกับยก ยกตลาดขนาดย่อมติดแอร์อยู่ในอยู่ในห้างนะคะ อันนี้จะเป็นรถด่วนแล้วก็เป็นอะไรอะเป็นตั๊กแตนทอดนะคะ นี่ค่ะ ก็จะขายแบบนี้เลยนะคะ นี่ ไม่น่าเชื่อจะมีขายในห้างนะคะ อันนี้จะเป็นทอดมันปลากายค่ะ ทอดมันปลากายเห็นว่านี่ คนเยอะมากเลย อันนี้เราใช้คนละครึ่งอะไรก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นจะเป็นอะไรนะ ปั้นคลิปนะคะ ปั้นคลิป นี่ค่ะ มีหลายแบบเลย แล้วอันนี้ก็จะมีอะไรนะ มีกรอบนะคะ มีกรอบ มีกรอบแล้วมีส้มตำด้วยนะคะ นี่เขากำลังจะทำส้มตำด้วย ถ้าอยากซื้อของต่างๆนะคะ ก็สามารถซื้อข้างบนได้ข้างบนเนี่ยค่ะ เยอะมากเลยนะคะ ข้างบน แต่ว่าข้างล่างถ้าจะเป็นอาหารของกินที่เป็นร้านเล็กๆอะค่ะ ก็จะมีตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมี อันนี้จะมีอะไร
ค่ะปลากายแท้นครสวรรค์
ลูกชิ้นลูกชิ้นปลากายค่ะ ลูกชิ้นปลากาย
อันนี้นะคะ ลูกเล็กลูกใหญ่มีนะคะ
นี่ค่ะ แล้วจะมีแคบหมูค่ะ
มีแมงดาค่ะ
แม่ผูน้ำพริกหนุ่ม แล้วก็มีไส้อั่วด้วยนะคะ
เห็นหน้าแต่พี่ไทเกอร์ไงเลยจำไม่ได้
นี่ อันนี้ขายยังไงคะ
ชิ้นละห้าสิบค่ะ
นี่ค่ะ อันนี้เป็นอาหารทางเหนือนะคะ This is the northern food. แล้วก็ อาจจะมีไก่ด้วยนะคะ มีไก่ย่างด้วยค่ะ มีไก่ย่างด้วยนะคะ นี่ก็จะมี ไก่ทอดนะคะ ไก่ทอด อันนี้จะเป็นโซน ฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็นจิวเวลรี่นะคะ นี่ค่ะ มีจิวเวลรี่ต่างๆ มีสร้อยคอแหวนอะไรพวกนี้ค่ะ นะคะ กระเป๋าก็สวยนะคะ อันนี้มีข้าวเหนียวมะม่วงด้วยค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วงด้วย นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวไม่เห็นหน้ากันอีกทีหนึ่งโอเคค่ะ เดี๋ยวฝั่งขวามือนะคะ จะเป็นร้านผลไม้นะคะ แล้วก็ผลไม้ใหญ่มาก แล้วก็คนเยอะมากด้วยนะคะที่นี่ อย่าลืมนะคะ สนใจคอนโดที่ใกล้ห้างซีคอนก็โทรมาเบอร์ศูนย์เก้าศูนย์เก้าแปดเก้าเจ็ดแปดหนึ่งศูนย์ราคาเพียงนะคะ ราคาเพียง ห้าแสนก็สามารถเป็นเจ้าของห้องได้แล้วนะคะ ลูกค้าสามารถ แต่งห้องได้เพิ่มเติมอีกนะคะ ในห้องก็จะมีแอร์มีเฟอร์ให้ครบนะคะ แต่ถ้าลูกค้าจะแต่งเพิ่มก็แต่งได้เลย เพราะว่างบลูกค้าเหลือๆนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นองุ่น องุ่นดำแม่มด นี่ค่ะ อันนี้กิโลละสามร้อยอันนี้องุ่นเขียวนะคะ กิโลละสามร้อย นี่ค่ะ นี่ เห็นไหม นี่ค่ะ ก็จะใหญ่ใหญ่มากด้วย นะคะอันนี้จะมีสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ สตรอเบอรี่ นี่ค่ะ คนเยอะมากด้วย คนเยอะเลย มีเสื้อยืดด้วยนะคะ เสื้อยืดตัวละร้อยเองนะคะ This is the t-shirt. Only S M L is selling only one hundred baht. Okay.
อันนี้ selling jade นี่ขาย jade ด้วยนะคะ ขาย jade ขายพลอยแล้วก็มีพระพุทธรูปเป็น อ่า เป็นหยกนะคะ This is the Buddha นะคะ นี่ค่ะ ขายเยอะแยะเลยนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ ขายเยอะเลย นี่ก็จะมีผ้าพื้นเมืองด้วยนะคะ ผ้าพื้นเมือง อันนี้ขายเพียงร้อยเดียวเองละคะ ถ้าเป็นพวกห่อหมกอาหารอีสานก็ฝั่งนี้ค่ะ ก็คือมีขายทุกอย่างเลยนะคะ เหมือนกับเรายกตลาดมาไว้ในห้างนะคะ แล้วก็เย็นด้วย แล้วก็ถ้าจะซื้อพวกของแบรนด์เนมหรือว่าของใช้อื่นๆก็อยู่ข้างบนนะคะ แต่ถ้าเราจะมาซื้อของกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ที่นี่เยอะมากเลยอะ เดี๋ยวเราจะไปดู เดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งนะคะ อีกที่หนึ่งนะคะ เขาจะจัดเขาจะจัดเป็นคล้ายๆอะไรนะ เขาจะจัดเป็น อะไรนะ ต้นไม้อะค่ะ
อันนี้เหรอ
เขาขายเป็นต้นไม้ด้วยนะคะ ต้นไม้แต่งบ้านอะแต่งคอนโดอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นพวกบอนไซค่ะ Right now we we finish here and then we are going to the the tree is like a the bonsai fair is over there. You just walk across here. The fair is is not every day, so it depend on the the people set it, okay? And now we going แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูบอนไซนะคะ เดี๋ยวไปดูบอนไซ ไปเดินเดิน นี่คนเยอะมากเลย ไม่รู้อยู่ทางไหน เดี๋ยวจบไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปหาก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ